สวัสดีครับ วันนี้พบกับ F-MAN CROSSBOW นะครับ วันนี้ทางค่าย F-MAN นะครับก็จะมานำเสนอ ตัวนี้ของเข้ามาใหม่นะครับ ของล็อตใหม่ เข้ามาเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็เพิ่งประกอบให้ลูกค้าดูนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เริ่มต้นอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน เออไม่ใช่ ชุดนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรามาดูนะครับว่าสเปคในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูพานท้ายนะครับ ตัวนี้พานท้าย กำคอตัวนี้ทรง ซี แซด นะครับกำคอทรง ซี แซด ตัวนี้ จะเป็นไม้แก่นแก่นขี้เหล็กนะครับ แก่นขี้เหล็ก ไม้ดำๆสวยๆอย่างนี้เลยครับ แก่นที่ขี้เหล็ก ส่วน ตัวนี้กำคอร่องนิ้วนะครับ จะเป็นประดู่นะครับประดู่แดงประดู่ส้ม แล้วก็ตัวนี้กำคอร่องนิ้วเหมือนกันอีกทรงหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ส่วน ตัวนี้ทรง เอ เค ทรง เอ เค นะครับ ตัวนี้ขายดี ทางร้าน เอ เค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทรง Sniper เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้ เป็นทรงใหม่ที่เราทำขึ้นมาใหม่ ว่าลูกค้าสนใจ ก็ ทักมานะครับ ตัวนี้มือสอดครับ ทรงมือสอด จะไม่มีชื่อตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรง Sniper เอฟ ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแก่นมะเกลือนะครับ แก่นมะเกลือทรงคานเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Sniper เอฟ ศูนย์ สอง เหมือนกันนะครับ นี้ กับตัวนี้ ก็คล้ายๆกันนะครับ มาดูสเปคนะครับว่าในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ สเปคของเราก็ รางของเราก็จะให้เป็นรางยาวเมตรยี่สิบนะครับ รางยาวเมตรยี่สิบเป็นราง ตัวนี้เป็นราง red dot นะครับ รางตัวนี้สามารถ ยึด red dot ได้ตรงนี้ ยึด red dot ยี่สิบ มิลนะครับ ยี่สิบ มิล ส่วนไกนะครับ ไกก็เป็นไกเซมนกทางค่ายนะครับ สกรีนโลโก้ให้สวยครับ F-MAN CROSSBOW นะครับ CROSSBOW เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เห็นอยู่นะ ส่วนโป่งไกนะครับ โป่งไกเรา แล้วก็สกรีนโลโก้ให้ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้รางนี้ยาวเมตรยี่สิบครับ ช่วงชักอยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับ ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบ ส่วนตัวท่อหาท่อพร้อมสายเป็นลายกระหนกสวยๆอย่างนี้นะครับ สายตัวนี้เป็นสายรุ่นใหม่ที่ ผมได้มานะครับ เป็นสายปีถักแปด โอเคแจแปดนะครับ ตัวนี้ใส่ให้สี่สิบเมตรนะครับ จะเป็นสีเดียวเป็นสีเทา เป็นสีเทานะครับ ปกติผมจะให้เป็น เป็นสีรุ้ง ลูกค้า complain มา ลูกค้า complain มาว่าสีฉูดฉาดไปหน่อย อยากให้ทางทางค่าย F-Man หาเกรดดีๆมาใส่ให้หน่อย ผมก็หามาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ สายที่เราแถมร้อยปอนด์สี่สิบเมตร เอ้ยอ่าร้อยปอนด์สี่สิบเมตรนะครับ ทุกตัวนะครับในนี้ จะได้ ประมาณนี้ครับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนปีกที่ได้นะครับ ตัวนี้ไฮไลท์ปีกที่จะได้นะครับ ปีกที่จะได้ก็จะเป็นปีกห้าสิบเซนนะครับ เป็นปีกห้าสิบเซน พิมพ์ลายลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ปีกห้าสิบเซนพิมพ์ลาย ตัวนี้พิมพ์ลายด้วยระบบพิมพ์ ยู วี นะครับ ผมพิมพ์ลายพรางให้ทั้งสองด้านเลย นะครับ ตัวนี้แอบซุ่มพุ่ม ตามพุ่มนะครับปลาไม่ตกใจปลาไม่ตื่นนะครับ ให้สวยอย่างนี้นะครับ มีหลายลาย ตัวนี้ จะเลือกไม่ได้นะครับ ผมจะผมจะใส่ให้ไปลักษณะ ลายประมาณนี้แหละสามลายอย่างนี้นะครับ ลูกค้าตัวนี้จะไม่สามารถเลือกได้นะครับ ว่าทางเราก็ ใครสั่งเราก็จะจับให้เลย จะได้เป็นปีกลายที่สวยอย่างนี้นะครับ ปีก ส่วนปีกยิงลายนะครับ ปีกยิงลาย ปีกยิงลายอย่างนี้ก็มีนะครับ ถ้าใครไม่อยากได้ปีกพิมพ์ลายก็บอกว่าปีกยิงลาย จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียว สีม่วง สีทอง สีชานะครับ มีหลายสีปีกแบบนี้ ที่เราเคยแถมให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับปีกนี้เป็น เป็นอันนี้ตัวใหม่ทางค่ายครับ ผมพิมพ์ขึ้นมาเองนะครับเลยทางค่ายเลย ซื้อเครื่องพิมพ์ซื้ออะไรมาทำปีกให้สวยๆครับไม่เหมือนใครไม่ซ้ำซากครับ ถือไปไม่อายใครแน่นอน ส่วนปีกนี้จะได้เป็นปีก roller นะครับ roller ผมก็แถมมาให้ ตัวนี้เป็น roller ลูกปืนนะครับ แถมมาให้อยู่ในนี้ ตัวนี้ก็เป็นสาย สาย roller นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู ครับ นี่เป็น roller ลูกปืนนะครับ ลูกปืนสอง ลูก ข้างล่างข้างบนนะครับ ก็ใส่ ใส่นี้ไปเลย ใส่ปุ๊บตรงนี้ แต่ตรงนี้จะเหลืออยู่สามช่อง ไว้เสริมยางนะครับ เสริมยางได้สามช่อง ถ้า ลูกค้าบอกว่าเพื่อนๆบอกว่า ใส่ roller เส้นเดียวไม่แรง ก็เสริมยางได้ สามเส้นนะครับ เสริมยางได้สามเส้น ส่วนยางนะครับ ยางเราก็แถมอยู่ที่ห้าเส้นห้าคู่ ตัวนี้นะครับเป็นยางสิบสี่มิล นี่เป็นยาง roller ตัวนี้เป็นยาง ยางยิงไม่ยิงไม่ใช้ roller นะครับ ผมแถมให้สี่ชุด นี่ roller ชุดหนึ่งแล้วลูกดอกสี่ลูก ลูกดอกทางค่ายเราก็จะเป็นลูกดอก เชื่อมด้วยเหล็กนะครับ ไม่ได้เชื่อม ไม่ได้เชื่อมทองแดงนะครับ ตัวนี้เชื่อมเหล็ก เชื่อมด้วยเชื่อมเหล็ก ตัวนี้จะดีดียังไงนะครับ เชื่อมเหล็กเนี่ย ตรงตรงแนวเชื่อมตรงนี้ แนวเชื่อม ตรงจุดเชื่อมตรงนี้มันจะอ่อน ถ้าถ้าเชื่อมทองแดงนะ เชื่อมทองแดงมันจะอ่อน จะมีปัญหา มีปัญหาตรงจุดเชื่อมเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จะโดนเป่า เหล็กตัวนี้จะโดนเป่าให้แดงให้ทองแดงหลอมละลาย มันจะทำความร้อนกับเหล็กเป็น เดี๋ยวเหล็กเป็นแล้วมันจะกลายเป็นเหล็กเหล็กเหนียวเหล็กนิ่มนะครับ ตัวนี้เราเราใช้ในในการเชื่อม เชื่อมเหล็กเอานะครับ เชื่อม เหล็กจุดนี้จะแข็งจะแข็งมาก แข็งเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมอีก คือหักก็คือหักไปเลยจะไม่งอนะครับ ยิงถ้าหักก็คือหัก จะไม่งอเลยนะครับ แข็งแข็งมาก ทีนี้เราเทสกันมาเรียบร้อยแล้ว ยิงดีนะครับ ดอก แล้วก็จะมีแว่นแว่นตัดแสงให้ เพิ่มมาแว่นตัดแสงให้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนที่ใครอยากได้ อยากจะใส่ท่อล็อกออโต้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ท่อล็อกออโต้ทางค่ายนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หมุนได้นะครับ ล็อกออโต้หมุนได้ เนี่ยหมุนได้นะครับ ล็อกออโต้หมุนได้นะครับ เนี่ย หมุนได้รอบตัวนะครับ ออโต้หมุนได้ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบตัวนี้ ถ้าใครจะจะสั่งสั่งแล้วก็ใส่ปืนเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นขาท่อ แล้วมาใส่มาใส่ตัวนี้แทน ก็ผมคิดเพิ่มที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสาย พี อี ร้อยปอนด์สี่สิบเมตรนะครับ สี่สิบ เมตร ถ้าใครอยากได้ก็ อยากได้เป็นล็อกออโต้ก็บวกเพิ่มอีก สี่ร้อย นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ท่อ สอง นิ้ว ท่อใหญ่ ใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้านี่มีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวนี้มีมีไม่เยอะ มีมาไม่เยอะนะครับ ก็มีมา มีมาไม่เยอะ บอกเลยว่าไม่เยอะ ใครได้ก่อนก็ได้ก่อน ได้ของดีไปนะครับ ปกติผมขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เลยนะครับ ตัวนี้ชุดพวกนี้ผมมาจัดโปร จัดโปรในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ให้ปืนสวยๆทางค่ายไปเลยนะครับ ปืนสวยๆเนียนๆนะครับ ถือไปไม่อายใครแน่นอนนะครับ ปืนทางค่าย F-MAN คุณภาพทุกกระบอกนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ราคาไม่แพงและก็ไม่ถูกเกินไป นะครับ ถ้าทำถูกเกินไปเราก็ จะไม่สามารถทำให้ ปืนเป็นคุณภาพดีอย่างนี้ได้นะครับ เราก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ไม่ใช่ทำให้พอขายได้นะครับ ทางค่าย F-MAN ต้องทำให้ดีที่สุดถึงจะเอาออกมาขายนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ